ส่วนอีกสถานการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ใกล้เคียงกับบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะคะต่อเนื่องไปทางพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมีรายงานบอกว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นที่นั่นแล้วมีผู้ที่บาดเจ็บด้วยติดตามจากคุณภัทราพรตั้นงามค่ะสวัสดีค่ะคุณภัทราพรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับ สำหรับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมอะค่ะได้มีการนำรถกระบะนะคะซึ่งขนยางรถยนต์นะคะจำนวนมากนะคะเป็นคันรถนะคะมาขวางนะคะกลางถนนแล้วนะคะหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะมีสมาชิกของกลุ่มผู้ชุมนุมคนหนึ่งอะค่ะถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่แขนนะคะซึ่งผู้ที่บาดเจ็บคนนี้ชื่อนายแสงอาจมนตรีนะคะอายุห้าสิบสองปีค่ะเป็นผู้ที่เข้าร่วมชุมนุมกับคนเสื้อแดงด้วยนะคะสำหรับจุดเกิดเหตุการโดนยิงก็คืออยู่บริเวณหน้าห้างแฟชั่นมอลล์นะคะซึ่งอยู่ห่างกับทางแยกสามเหลี่ยมดินแดงไปเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
ค่ะ
จากการสอบถามเนี่ยทราบว่า กระสุนปืนเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ค่ะได้มีการยิงปะทะกันระหว่างจากทางสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยยิงเข้ามาทางจุดผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะคะเท่าที่ดิฉันยืนอยู่ในสังเกตการณ์เนี่ยก็ดังประมาณสิบกว่าครั้งนะคะแต่ว่านัดที่เจ็ดและแปดเนี่ยค่ะก็มีการทำให้นายแสงเนี่ยค่ะได้รับบาดเจ็บนะคะค่ะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะทางแกนนำที่อยู่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยค่ะได้มีการ ประสานไปยังแกนนำที่อยู่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะคะว่าขอให้ช่วยมีการเผายางรถยนต์ให้มีควันดำโขมงต่อเนื่องนะคะเนื่องจากที่ว่าจะได้เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งในการช่วยบดบังใช้กลุ่มควันเนี่ยค่ะช่วยบดบังการมองเห็นจากฝั่งของทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่สามเหลี่ยมดินแดงค่ะไม่ให้สามารถมองเห็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้อย่างชัดเจนนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้สำหรับหลังจากที่มีการเกิดเหตุยิงกันขึ้นมาเนี่ยนะคะทางแกนนำที่อยู่บริเวณนี้ได้มีการประกาศเตือนนะคะเจ้าหน้าที่เออได้มีการประกาศแจ้งให้ทางประชาชนนะคะที่อยู่บริเวณสะพานลอยชั้นบนนะคะซึ่งเป็นสะพานลอยข้ามจากฝั่งเซ็นเตอร์วันไปยังชั้นมอแล้วก็บริเวณสะพานลอยเชื่อมทางสกายวอล์กนะคะให้ลงมาค่ะแต่ว่าณขณะนี้ก็คือยังมีประชาชนจำนวนมากนะคะซึ่งยังยืนเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ข้างบนเป็นอย่างหนาแน่นด้วย
ค่ะคุณภัทราพรคะ
ในขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
ค่ะการจราจรในพื้นที่นั้นยังสามารถเดินได้ตามปกติไหมคะ
สำหรับการจราจรนะคะเส้นทางที่มาจากสามเหลี่ยมดินแดงนะคะมุ่งตรงมาสู่อนุสาวรีย์ชัยค่ะทั้งขาเข้าและขาออกเนี่ยใช้การไม่ได้แล้วนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะรวมถึงเส้นทางที่จะเลี้ยวซ้ายออกไปทางถนนพญาไทด้วยนะคะแต่สำหรับเส้นทางที่จะมาจาก
ค่ะ
พหลโยธินนะคะมุ่งหน้าเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัยแล้วก็จะเลี้ยวออกไปยังโรงพยาบาลราชวิถีเพื่อ เพื่อจะไปตรงบริเวณโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยนะคะยังสามารถใช้การได้ตามปกตินะคะแต่ว่าสำหรับการจราจรช่วงนี้ถือได้ว่าแม้ว่าจะมีการปิดเส้นทางจราจรแต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่ารถติดขัดมากนักนะคะถ้าเทียบกับการจราจรทุกๆวันที่เปิดใช้การได้ตามปกติอะค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ยังคงมีคนเดินรถเดินเดินเดินถนนอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะ สำหรับตอนนี้ก็คือยังมีมีรถการจราจรยังใช้การได้ตามปกตินะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันระหว่างที่กลุ่มผู้ชุมนุม ชุมนุมณบริเวณที่เซ็นเตอร์วันกับทางแฟชั่นมอลล์เนี่ยนะคะกลุ่มพระสงฆ์ค่ะชาวพุทธก็ได้มีการรวมตัวกันแล้วนะคะตอนนี้ประมาณเกือบสองร้อยรูปค่ะบริเวณใจกลางภายในของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะเพื่อที่จะร่วมทำพิธีสวดมนต์นะคะค่ะแล้วก็สำหรับบรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างผู้ชุมนุมค่ะหลังจากเกิดเหตุได้มีมวลชนเนี่ยถูกยิงแล้วนะคะทางผู้ชุมนุมก็ได้มีการขอรับบริจาคเงินด้วยนะคะเพื่อที่จะเอามานำเป็นเสบียง จัดซื้อเพื่อที่จะอยู่ร่วมชุมนุมบริเวณจุดนี้ต่อไปจนถึงนาทีที่พวกเขาบอกว่าก็จะต่อสู้กันต่อไปนะคะแต่ว่าสำหรับบรรยากาศโดยรอบของอนุสาวรีย์ชัยซึ่งปกติเนี่ยเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยค่ะจะมีรถตู้นะคะมาจอดรับผู้โดยสารนะคะซึ่งจะเดินทางออกสู่ต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากแต่ว่าสำหรับในวันนี้เองนะคะสำหรับคิวรถตู้เนี่ยที่
ค่ะ
ถูกปิดเส้นทางบริเวณเซ็นเตอร์วันเนี่ยนะคะก็มีรถตู้เหลืออยู่ประมาณห้าคันเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ไม่ได้มีผู้โดยสารใช้บริการมากนะคะส่วนร้านสะดวกซื้อแล้วก็ร้านค้าต่างๆรวมถึงบรรยากาศภายในบริเวณห้างสรรพสินค้าทั้งสองแห่งทั้งแฟชั่นมอลล์แล้วก็เซ็นเตอร์วันซึ่งเป็นแหล่งใจกลางของอนุสาวรีย์ชัยตอนนี้นะคะรวมถึงปกติช่วงเย็นอย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะก็จะมีแผงร้านเสื้อผ้าต่างๆนะคะที่แออัดไปด้วยแผงร้านค้าของของผู้ค้าขายตามแนวฟุตบาทเนี่ยนะคะก็จะมีมีไปอย่างคับคั่งนะคะแต่ว่าวันนี้ผู้ค้าขายบางส่วนเนี่ยก็มีการขนเสื้อผ้ามาแต่ว่าไม่สามารถตั้งร้านได้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะคือสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะไม่ปกตินะคะขอบคุณคุณภัทรบรตันงามนะคะอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมีรายงานการยิงกันที่บริเวณนั้นมีผู้บาดเจ็บแต่ว่านำส่งโรงพยาบาลราชวิถีแล้วเรียบร้อยนะคะส่วนสภาพการจราจรในพื้นที่นั้นใช้การได้เพียงบางส่วนเท่านั้นแต่ว่ารถราก็ไม่ค่อยจะติดขัดเท่าไหร่การค้าขายที่เคยคึกคักผู้คนที่เคยเดินถนนในพื้นที่ของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ค่อนข้างที่จะบางตาผิดกับทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ